โอ้ คืนนี้ก็ ยาวๆไปครับ อ้อยก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือไม่กี่กำครับถอยมาครับ ถอยมาตุลุยบึ๊บไปนึงครับตกโศกครับกำกำสุดท้ายของหนีพอดีพอนะ โอ้ยยังสิเกินไป ถอยมาถอยมาว่าสิมาเอาอันอ้อยกำนี่แหละครับ นี่ครับ ว่าจะเอากำนี่แหละครับกำสุดท้ายครับอ้อยกับเมดแล้วปิดหีบมืออื่นพอดีครับ ถอยมาเบิ้งดูครับบัดนี้ครับลิฟมับลงไปเลยบาดนี้ โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้ เหตุการณ์ไม่คิดว่าสิเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับ อืม โอ้ไปยังไงคือยังไปลงไปโศกยังสัตว์เนาะเนาะ แม่นบ่เห็นคือจังไดวะคือแม่นบ่ได้นอนบ่ โอ้เอาเอาบัดนี้ เฮ็ดยังบัดนี้พายเรือสิบัดนี้ <laughs> ว่าล่ะคุณดู แจวเรือพายเรือเอา <laughs> พายเรือโคก ควัดออกแล้วบาดนี้ ข้ามละไปก็บ่ได้ ถอยก็ถอยบ่ได้ เดินหน้าก็เดินบ่ได้ นะครับ ข้าจูรู เหยียบขึ้นนี่ก็สิวันขึ้นก็ จักสิไปจังไดล่ะบาดนี้ โอ้เหตุการณ์บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นก็เกิดเนาะครับเนาะอ๊บ นี่เอาคุ้มหมูขี้ดินออกอยู่ บ่แม่นหาหนูดินี่ <laughs> ขุดขี้ดินออกจากถังไส้ นี่ก็สิแล่นออกบึ๊บขึ้นนี่ก็สิจบ เอ้ยบอกความแม่นแล้วกันแม่นขี่มาทางพุ่นก็สิง่ายดีเนาะครับเนาะ การว่าขี่หันก็บ่บ่บ่ต้องมาตกเด้ เราเราเบื่อเราเราบ่ได้นอนจังได๋บ่
บ่เห็นบ่เห็น
<laughs> บ่เห็นมันมืดเนาะมันตัดแสงพอดี
แจ้งไร
โอ
เดี๋ยวมันจะกองไว้เริ่มเบิ่ง
้
มาดิมาหนีเขาเอาหน้า เริ่มเบิ่งข้างหลังก็มันเห็นเบิ่งจะกองไว้
<laughs>
หยุดลงซะ
เนี่ยเบิ่งตั้งแต่กองไว้กันดิบมับเลย เอาบาดนี้พุดพุด มาขึ้นดอก บ่บ่ยากดอกเบิ่งเรา ครับ ก็เป็นไปได้เนาะ บ่อยากให้มันเกิดแบบนี้มันก็เกิดแล้วครับ ลืมเบิ่งไปซะแล้ว โอ้คันเอางี้ดินออกงี้กันจีบ่มีหมองค่ำก็สิขึ้นได้อยู่ดอกเตี้ยบัดนี้ โอ้ยว่ามันหาหนู <laughs> ว่ากันขุดทวนทวน ลันกลุกลงมาแล้ว
ห้องกล้วยกินกาแล้วครับ ห้องสองเรา ไป มันตูดมันตูดของใส่มันใส่ใส่
อยู่แน่อยู่แน่
ผมยกผมยก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โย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 
โอ้ขึ้นได้แล้วครับบาดนี <laughs> เออยกล้อไปเลยบาดนี ไปมันกลับมาทางคุณบาดนีจะถอยมาอีก โอ้ ลุบอ่างมางครับพี่น้อง <laughs> กระโศกเนาะก็เป็นคลองน้ำมานี่เนาะแลนพาหนีเนาะ โอ้ก็มันตกลงซื้อนี่นะครับมึงมืดๆนี่ โกนซื้อวื้อนี่เรียบร้อย ยังมือขึ้นเนาะบ่ค่อยเห็นปานใด อ่ะ แล้วระบาดนี่ ฤดูกาลนี่ กำสุดท้ายของฤดูกาลครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วบาดนี่ เอาอ้อยไปส่งโรงงานเที่ยวนี้ก็ แล้วมืออื่นปิดหีบ <laughs> ปิดหีบปิดหีบ ปีหน้าฟ้าไหม้บุละครับจังพ่อกันไหมบาดนี้ บรรยากาศการขี้บ่อย โอ้เจอทุกรูปแบบห้อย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 จะไปมออะไรเด้อ โอ้ไส้ไหลถอนครับรถรถสิบล้อนี่มาบ่ได้เลย รถสิบล้อนี่จอดอยู่ข้างเทิงเลยครับ อ่ะรถคีบว่างไว้เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ ก็สิออกให้ไปโรงงาน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เขามา กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ YYL Channel นะครับ